อะพี่ถามจริงหนึ่งอะไรพี่นี่มึงตต้งแต่เช้าเลยเนี่ยลั่นอยู่คนเดียวเลยสนุกสนานโอ้โหหาเต็มที่อย่างเงี้ยยังเหลือไหมแบ่งให้พี่สักนหน่อยเหลืออะไรฟอมเต้นผมไม่ได้ดีหน่งอย่า้อมแล้วหน่งเน่งมีเน่งซุ่มซุ่มก๋อใส่ไข่สมัตโะเดาะใช่ไหมหยอกเล่นแล้วทำไมวันนี้จัดร้านเพื่ออะไรพี่เอาวันเนี้ยมี แขกผู้ใหญ่เขามาเหมาร้านเราโอ้เหมาทำไมอ่ะเขาจะมีการอะไรออดิชั่นกันน่ะเดี๋ยวเขาคงมาแล้วล่ะแล้วเขาจะมาตอนกี่โมงอ่ะพี่เนี่ยป่านนี้เขาต้องมาแล้วเพราะเขารู้ว่าเราหมดกันแล้วนั่นว่าไงลูกนี่ออดิชั่นละครลิงเหรอคะดูด้วยกันเป็นละครลิงนะลูก ทางนี้ทางนี้เอาเอาอาบอดเหรอหเอาที่เอาทำไมแต่งหน้าแต่งตาคาดหงคาดหัวกันมาครับเนี่ยครอบครัว <im S 3> ผ, <ม S 2> ผมเป็นลิเกฮะสมัยก่อนพ่อเป็นพระเอกแล้วทีนี้พ่อแก่ลงเรื่อยๆ <im S 3> แล้วผมก็มาเป็นพระเอกแทนฮะก็่อนเลี้ยิเกนี่ทำอาชีพอะไรมาก่อนนะโถพระคุณเนอะก็เป็นเด็กบ้านนอกทั่วไปฮะอยู่กับพ่อเนี่ยฮะผมก็ได้ได้พ่อเนี่ยฮะคอยคอยดูแลผมอะไรอย่างเงี้ยฮะครับผมก็มาขายลูกอมฮะ พี่ครับตั้งแต่เช้าผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับเอา้ายังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยผมยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ<อ>ไปหาข้าวกินไปครับดีนะครับผมมีช้อนไอ้หนูพ่อหนูไปแล้วลูกพ่อไปแล้วลูกแม่พ่อไปแล้วลกูลวลกมึงนี่กับพ่อกูก็ไม่เว้นนะ <c oughs> มึงนี่รังแกกูทั้งครอบครัวเลยนะมึงเก <c oughs> ีียวผมไม่เกี่ยว เป็นไรตาบอดลูกเป็นไรตาบอดเอาจริงผมเคยเป็นรั้วของชาแน่ะอ้าวแล้วจำลึงไม่พันเหรอไม่ใช่รั้วบ้านฮะก็ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมลูกถ้าพี่อยากจะฟังพี่เล่าสิครับเหตุการณ์ไม่น่าเชื่อเมื่อ20ปีก่อนผมเป็นไอ้มึงมาเล่าให้กูฟังเขาตับเว้เอาลูกบอกเลยใหญ่ครบสามตัว เป็นลิเกมาก่อนเหรอเป็นลิเกมาก่อนพ่อก็เป็นลิเกบอกเป็นลิเกลำดาบให้ดูหน่อยได้ไหมไม่ไม่มีดาบลิเกเรามีเรามีลำดาบให้ดูหน่อยลูกให้ลำลำดาบนะอยากดูตอนสู้ไหมฮะใช่อ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมลำให้ดูคทำตีทำตีให้ตีมาจ้าจ้าา จย่าเคยจ้ะอย่าเคยจ้ะอย่าเคยจ้ะาเคยจ้าว้าวผมก็หยุดดีกว่าฮะทำไมครัเอ่อเงาแวบเลยนะครับ